BTS ขึ้นค่าตั๋วเป็น 17-47 บาท เริ่ม 1 มกราคม 2566 BTS ประกาศว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 เป็นต้นไป จะปรับราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้า BTS สายสุขุมวิทหมอชิตอ่อนนุช และสายสีลมสนามกีฬาแห่งชาติสะพานตากสิน รวมส่วนต่อขยายสายสีลมกรุงธนบุรีและวงเวียนใหญ่ จากราคา 16-44 บาท ปรับเป็น 17-47 บาท โดยการปรับราคาค่าโดยสารครั้งนี้ยังต่ำกว่าเพดานอัตราค่าโดยสารสูงสุด ตามสัญญาสัมปทานที่ 21 บาท 52 สตางค์ถึง 64 บาท 53 สตางค์ และเป็นเวลามากกว่า 5 ปีแล้วที่ไม่ได้มีการปรับราคาค่าโดยสาร เพราะคำนึงถึงผลกระทบของประชาชน จึงได้ชะลอการปรับอัตราค่าโดยสารมาโดยตลอด แต่ด้วยผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นทั่วโลก ส่งผลให้ต้นทุนสินค้าโดยเฉพาะด้านพลังงาน อัตราค่าไฟฟ้าผันแปรที่สูงขึ้น อัตราค่าจ้างแรงงานที่ปรับเพิ่มขึ้น อีกทั้งบริษัทยังมีค่าใช้จ่ายด้านต่างๆ สูงขึ้นด้วย ทำให้ต้องปรับขึ้นราคาค่าโดยสาร